สวัสดีครับศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนะครับก็ถ่ายทอดสดช่อง 7 นะครับบ่าย 2 โมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับนะบ่าย 2 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งนะครับถ่ายทอดสดแน่ๆเนี่ย4คู่นะครับถ้าหากว่ามีมวยน็อกมวยนับกันเนี่ยก็อาจจะได้ดูนะครับคู่ที่ 5 กับคู่ที่ 6 ถ้าหากว่าไม่มีมวยน็อกมวยนับกันเนี่ยนะฮะก็คู่5เนี่ยได้ดูประมาณ 3 ยกนะครับตามเวลาของช่อง 7 เขาที่ให้มานะครับนะคู่แรกเนี่ยเป็นสิงห์เหนือเจอกับโชกุนนะครับเก่าภูทรแต่มาใหม่ที่ช่อง 7 นะครับก็ทางด้านของสิงห์เหนือเนี่ยนะครับเป็นพระเอกอยู่ในราชดำเนินแหละครับส่วนทางด้านของโชกุนเนี่ยนะครับเป็นพระเอกอยู่ทางด้านภูทรเคยมาชกช่อง 7 ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเคยชกเป็นคู่ 5 ชกดีก็เลยได้ขยับมาเป็นคู่แรกเปิดหัวนะครับนะคู่ที่2เนี่ยเป็นทีมพระเอกคอมแพคเจอกับยอดอัจฉริยะนะฮะ พิกัด 103 ปอนด์ขณะที่คู่ที่3เนี่ยครับเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งเสมอกันในวันนั้นที่ศึกท่อน้ำไทย TKO นะครับเป็นเพิงกับเพชรนะครับเอาให้หายคาใจไปเลยครั้งนี้เอาให้มันขาดไปเลยนะ คู่ที่4นะครับเดือดอีกคู่หนึ่งครับเป็นชิงแชมป์ว่าง กติกามวยไทยนะครับรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับพิกัด 122 ปอนด์ของช่อง 7 นะครับนะแชมป์ว่างนะครับ 122 ปอนด์เป็นฤทธิเดชเจอกับเพชรสยามนะครับมาเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยครับเป็นทางด้านของทีมพระเพกคอมแพคเจอกับยอดอัจฉริยะท็อปแพรีมนะครับหรือยอดอัจฉริยะสอชมกลิ่นนะครับ ก็เจ้าทีมนี่นะครับอายุ 17 ปีนะครับสูง 166 เซนติเมตรจากนครศรีธรรมราชนะฮะชกไปแล้วเนี่ย30 ไฟต์นะครับสำหรับสถิติอาชีพนะก็เป็นมวยแข้งซ้ายฝีมือนะครับสายหนักสายแรงฟอร์มดีนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับซ้อมที่พรัญชัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะสถิติล่าสุดเนี่ยมีแพ้น็อกยก 2 ให้เจ้ากับมรกตดำที่ศึกมวยไทย7สีนะฮะแล้วก็มีแพ้คะแนนทางด้านของมนพกรานที่ศึกมวยไทย7สีนะฮะแล้วก็ชนะน็อกยก 5 ทางด้านของศิลาชัยดาบชานกองปราบที่ท่อน้ำไทยนะครับเรียกได้ว่าทางด้านของยอดอัจฉริยะเนี่ยนะครับแพ้ทางด้านของศิลาชัยมาแต่ทีมนี่ชนะน็อกมานะครับนะก็ส่วนทางด้านของยอดอัจฉริยะนี่ครับอายุ 24 ปีนะฮะสูง 163 เซนติเมตรครับเป็นพี่ทางด้านของทีมเนี่ย7ปีแต่เสียเปรียบเรื่องต้องชกอยู่มัน5เซนนะครับจากอุบลนะครับชกอาชีพไปแล้วเนี่ย40 กว่าไฟต์นะครับเป็นมวยเข่าจ๋าๆเลยนะครับบู๊ดุดันนะครับจุดเด่นอยู่ที่ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับพลังปลายดีเยี่ยมเลยนะครับซ้อมที่สันติอุบลนะครับสถิติล่าสุดเนี่ยมีแพ้คะแนนทางด้านของศิลาชัยที่ศึกท่อน้ำไทยนะครับแล้วก็มีแพ้คะแนนทางด้านของเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับแล้วก็มีชนะคะแนนท่านของสไนเปอร์สอสศิวัฒน์นะครับหรือสไนเปอร์โกริตะมวยไทยนะครับ ที่ท่อน้ำไทยนะครับนะ ก็สำหรับมวยคู่นี้นะครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับนะเริ่มต้นที่ทีมเนี่ยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับซ้ายหนักซ้ายแรงนะครับลูกหนักลูกแรงเนี่ยอยู่ที่ตีนซ้ายนะครับอยู่ที่กำปั้นซ้ายนะ จุดเด่นๆหลักๆเลยเนี่ยมีความเร็วนะครับในการช่วงชิงการออกอาวุธแต่จุดอ่อนคือขาดความแม่นยำและชัดเจนนะครับและอีกจุดอ่อนจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดอ่อนก็คือการสร้างสรรค์จังหวะเนี่ยขาดไปนิดนึงนะครับขาดขาดเกินเป็นหน่อยนะครับส่วนทางด้านของยอดอัจฉริยะเนี่ยนะครับเป็นมวยเข่าจุดแข็งอยู่ที่ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงและก็พละกำลังปลายเนี่ยดีไม่มียุบนะครับสำหรับมวยตัวนี้นะสรุปคู่นี้คาดว่าเจ้าทีมเนี่ยจะเบียดชนะไปได้มากกว่าเพราะว่า1เลยนะครับเหตุผลเลยลอยกว่า2เร็วกว่านี่แหละครับตรงนี้แหละนะครับคือจุดเปลี่ยนของเกมนี้นะครับไปที่ทีมครับซ้ายหนักซ้ายแรงตีนซ้ายแน่นซ้ายแรงเบียดชนะทางด้านของยอดอัจฉริยะไปได้อย่างแน่นอนครับย้ำนะครับมวยคู่นี้ผมคาดว่าน่าจะชิงดำกันจนถึงยก5นี่แหละครับคู่นี้จะเป็นคู่ที่สนุกและมันแน่ๆอีกคู่หนึ่งครับ แล้วก็มาต่อกันที่คู่รองคู่เอกเลยนะครับเป็นทางด้านของเพิงนะครับเจอกับเพชรนะครับเพิงพระเบกคอมแพคเจอกับเพชรส่วนหลวงรถยกพิกัด117 ปอนด์นะครับนะ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว1ครั้งนะครับที่ท่อน้ำไทยนะครับนะที่ท่อน้ำไทยนะเมื่อวันที่23 กุมภาพันธ์ครับโอเคครับเดี๋ยวมาฟังประวัติคร่าวๆของทั้งคู่กันสักนิดนึงครับเริ่มต้นที่เพิงเนี่ยนะครับ20 ปีนะครับสูง164 เซนติเมตรจากกระบี่นะครับชกสถิติอาชีพไปแล้วเนี่ย30 กว่าไฟต์นะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัดได้หนักหน่วงรุนแรงครับวงในก็มีเข่าเหนียวแน่นเหนียวหนึบนะครับนะใจเกินร้อยไปปลายเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงไม่มียุบอย่างแน่นอนครับมวยตัวนี้ซ้อมที่ พลันชัยนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะก็สถิติล่าสุดมีชนะน็อกยก3เจ้าก้องสุรินทร์ที่ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะครับแล้วก็มีเสมอทางด้านของเพชรสวนหลวงนี่แหละนะครับที่ศึกท่อน้ำไทยเช่นเดียวกันครับแล้วก็มีแพ้ฟาวยก3เจ้าก้องเมืองไทยที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับแพ้ฟาวนะแพ้ฟาวนะ เจ้าเพิงนี่นะครับก็เป็นมวยที่จุดเด่นหลักๆเลยก็คือลูกตื้อนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่นะครับอาวุธก็ถือว่าใช้ได้นะฮะนะส่วนเพชรสุหลวงรถยกนี่ครับก็20 ปีเช่นเดียวกันนะครับจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับจะได้ลอยกว่าประมาณ6เซนนะครับจากขอนแก่นนะครับสูง170นะครับเจ้าเพิงเนี่ยสูง164นะก็ชกสถิติอาชีพไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ 60-70 ไฟต์นะครับสำหรับทางด้านของเพชรสุหลวงนะครับนะหลักๆแล้วเนี่ยตอนนี้ชกอยู่ในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็มีสลับ5ยกบ้างอะไรบ้างก็ไม่ถือว่าห่างมวย5ยกไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของพละกำลังนะก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าดีนะครับเตะหมัดต่อยขานะครับดักเสียบดักแทงบุรุดันนะครับซ้อมที่สวนหลวงรถยกนะครับหรือศิษย์สารวัตรเสือนะครับ <coughs> สถิติล่าสุดเนี่ยมีแพ้คะแนนทางด้านของริวยะนะครับที่วันแชมเปี้ยนชิพน่าเสียดายครับประมาทไปหน่อยนะในวันนั้นผมดูโอ้สู้ทางด้านของริวยะไม่ได้จริงๆครับไฟนั้นยิ่งเดินยิ่งหลวมยิ่งเดินยิ่งหลวมยิ่งเข้ายิ่งแพ้นะครับแล้วก็มีชนะน็อกยก2เจ้าฟ้าลิขิตที่วันแชมป์ชิพนะครับแล้วก็มีชนะน็อกยก5เจ้ายอดนาทีที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับ เพชรสวนหลวงรถยกเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะรู้ดีนะเพราะว่าเขาขยับเขยื้อนใน ONE Championship อยู่บ่อยครั้งนะครับมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่23กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับจบด้วยการเสมอนะครับเอาตรงๆนะเกมในวันนั้นเนี่ยอาจจะดูสูสีก็จริงอยู่แต่จุดเปลี่ยนแต่จุดสังเกตอะถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนอยู่2จุดคือ1เลยนะครับพละกำลังของเพลิงเนี่ยดูแลฮึกเหิมกว่าทางด้านของทางฝั่งของเพชรอย่างชัดเจนเลยนี่คืออย่างแรกนะครับจุดเปลี่ยนเกมในวันนั้นนะครับ ที่ทำให้ครั้งแรกเนี่ยมันจบลงในการเสมอนะครับนะ แล้วก็จุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือยก3ยก4เนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจังหวะการเข้าทำของเพชรนั้นเนี่ยค่อนข้างแม่นยำกว่าต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างแม่นยำกว่าอย่างชัดเจนเลยนะยก3ยก4ค่อนข้างแม่นยำกว่าทางด้านของเจ้าเพิงอย่างชัดเจนเลยแต่ รูปอาการมวยเนี่ยเหนื่อยมันมีมากกว่าทางด้านของเจ้าเพิงพอจะเข้าใจไหมรูปเกมดีกว่าแต่หายใจประหืดประหอบมวย5ยกอ่ะมันมองรูปทรงด้วยถ้าหากว่ามองถึงวุฒิอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนว่าเพชรเนี่ยดูดีกว่าแต่มันไม่ได้มองงั้นครับการตัดสินมวย5ยกมันดูพละกำลังลูกแข็งแกร่งแข็งแรงบรรยากาศเสียงเชียร์อะไรต่างๆอีกมากมายเลยละครับมันเลยทำให้เกมในวันนั้นเนี่ยจบลงด้วยการเสมอนะครับทั้งที่ลูกชัดเจนเนี่ยทางด้านของเจ้าเพชรดีกว่านะครับเพราะงั้นในเกมนี้นะครับผมคาดว่าเจ้าเพชรเนี่ยนะครับไม่น่าพลาดนะครับถ้าแบ่งกำลังมาดีเสริมเทคนิคอย่างที่ผมได้ตามนะครับค่ายของแอดมินพึ่งผมก็ดูน้องอัปเดตมวยตลอดเวลานะครับนะ น่าจะเบียดเก็บใช้ได้เป็นอย่างต่ำแหละครับคู่นี้แต่มันน่าจะจบลงด้วยการพึ่งใบคะแนนของคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้านล่างอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่ามวยคู่นี้อย่างที่บอกครับถึงแม้ว่าเจ้าเพชรเนี่ยจะมีความแม่นจำชัดเจนกว่าก็จริงอยู่นะครับแต่มันไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องพึ่งใบคะแนนคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้านล่างอีกครั้งหนึ่งครับไปที่เพชรสวนหลวงรถยกครับสำหรับคู่นี้นะ ก็เป็นคู่ชิงแชมป์ว่างนะครับสำหรับทางด้านของฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มเจอกับเพชรสยามนะหรือเจ้าเพชรสยามจอพัชริยานะครับหรือเจ้าเพชรสยามสันติอุบลนะครับนะคู่นี้พิกัด122ปอนด์เนี่ยเข็มขัดแชมป์เนี่ยมันว่างอยู่นะครับถ้าว่าจะพูดถึงรุ่นในเวทีมวย7สีจริงๆเนี่ยมันเป็นรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับนะรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับนะ122ปอนด์ของช่อง7ว่างอยู่นะครับคู่นี้นะครับผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักทั้งสองเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเพชรสยามเนี่ยก็ชกอยู่ใน ONE นะครับฤทธิเดชเองก็ชกอยู่ใน ONE อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มสดฟอร์มแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับเริ่มต้นไปที่ฤทธิเดชเนี่ยนะครับ21 ปีนะครับส่วนสูง165 เซนติเมตรจากบุรีรัมย์นะครับชกอาชีพไปแล้วเนี่ย90 กว่าไฟต์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับเปิดเกมต่อยซ้ายเตะซ้ายนะครับเบิ้ลตีฉลาดขวางหน้าฟันศอกแรงบุรุดันครับซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์นะฮะล่าสุดมีชนะคะแนนด้านของมาจิตคาเรมี่ที่ ONE Championship นะครับแล้วก็มีชนะวุฒิกรนะครับ2ครั้งครั้งแรกเนี่ยชนะน็อกยก3ที่ศึกมวยไทย7สีนี่แหละนะครับแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยชนะคะแนนด้านของ วุฒิกรอีกที่ศึก รวมใจชาวสุราษฎร์นะครับเรียกได้ว่าฤทธิเดชเนี่ยเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่เกมนี้จะเสียเปรียบเรื่องช่องชกทางด้านของเพชรสยามอยู่นิดนึงครับก็คือ165กับ176นะครับแต่เรื่องฝีมือเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับส่วนทางด้านของเพชรสยามนะครับ21 ปีเท่ากันเลยนะครับเจ้าของส่วนสูง176 เซนติเมตรจากสุรินทร์กับบุรีรัมย์นะครับศึกดาร์บี้แมตช์นะครับ2 เมืองมวยนะครับชกสถิติอาชีพไปแล้ว100 กว่าไฟต์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับใกล้ๆเนี่ยมีศอกที่อันตรายนะครับไปปลายเนี่ยไม่ค่อยมียุบครับมวยตัวนี้นะซ้อมที่จอพัทยากีฬาสยามจังหวัดสุรินทร์นะครับสถิติล่าสุดเนี่ยมีชนะคะแนนทางด้านของริวกิมาซึดะที่วันแชมเปี้ยนชิพแบบเหนือความคาดหมายจริงๆนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกของเจ้าตัวในเวทีระดับโลกเลยนะครับแล้วก็มีชนะคะแนนของปีใหม่ชนะปีใหม่ได้ไม่ธรรมดานะครับนะ แล้วก็มีเสมอโปเยที่เวทีมวยเจ็ดสีเสมอโปเยได้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับงั้นแสดงว่ามวยที่เขาจัดมาชิงเข็มขัดเนี่ยบอกเลยนะครับว่าประกบมาได้ค่อนข้างดีนะครับเหมือนมวยวันเลย มวยช่อง7เนี่ย หาคนมาชิงแชมป์เนี่ยผมบอกเลยครับต้อง ปรบมือให้นะครับปรบมือให้โอเคครับมวยคู่นี้ชิงแชมป์ว่าง122 ปอนด์นะครับไม่เจอกันมาก่อนนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับคู่นี้บอกเลยนะครับว่ารักพี่เสียดายน้องครับแต่ในเมื่อทางมวยมันหนีกันไม่ได้ครับยังไงมันต้องเจอสักวันนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยมันมีได้แค่คนเดียวนะครับนะเอาตรงๆเลยนะครับว่า เก่งทั้งสองฟอร์มสดทั้งคู่เลือกยากมากบอกเลยนะครับมวยคู่นี้จุดเปลี่ยนเนี่ยมันจะอยู่ที่ใครพลาดก่อน คือเกมเปลี่ยนแน่นอนครับคู่นี้แต่มันจะเป็นเกมที่เบียดกันจนถึง5ยกอย่างแน่นอนครับส่วนตัวผมนะ เฉพาะผมเพียงคนเดียวนะผมให้ไปที่ฤทธิเดชนะครับน่าจะมีโอกาสชนะคะแนนได้มากกว่าเพราะยังไงมันต้องเลือกครับเป็นนักวิเคราะห์ยังไงมันต้องเลือกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไฟล่าสุดนี้นะครับชกได้โคตรละเอียดเลยตอนเจอกับมาจิตคาริมี่สังเกตดูครับตอนที่ ได้นับมาจิตคาริมี่แล้วเนี่ยพอฝรั่งพอมันเสียนับมันจะเบียดจะเบียดจะเสียดจะสียังไงต้องโดนนะครับเหมือนเจ้าไอ้เพชรอะไรนะหน่วงบางไซสักอย่างนึงเลยนะครับเจอเจ้ามาจิตคาริมี่นั้นก็ได้นับก่อนเหมือนกันนะครับคือครั้งที่ผ่านมาทางด้านของฤทธิเดชเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับเรียนตามตรงเลยนะไม่มีจังหวะไหนที่พลาดเลยนะครับต้องยอมรับว่าสายตาดีนะครับอาวุธคมนะครับค่อนข้างครบเครื่องนะครับสำหรับมวยตัวนี้นะแต่วันนี้อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับเป็นรองรูปร่างช่องชกของทางด้านของเพชรสยามอยู่10 เซนนะครับขณะที่เพชรสยามเนี่ยนะครับก็ฟอร์มสดร้องแรงเช่นเดียวกันนะครับประเดิมคิกบ็อกซิ่งในครั้งแรกใน ONE เนี่ยผมว่าหลายๆสำนักเนี่ยมองไปที่เจ้าริวกิมาสึดะนะครับก็ยังชนะเจ้าริวกิมาสึดะแบบขาดลอยและก็เหนือความคาดหมายของเหล่าเซียนมวยด้วยนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปดูเขาในไฟท์ที่เขาชกไว้5ยกอ่ะสังเกตดูนะน้องเขาก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยแต่สังเกตดูดีนะเขาจะแพ้พวกสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครั้งหนึ่งนะครับก็ส่วนสูงพอกันกับฤทธิเดชนี่แหละนะครับและก็ยังเคยเสมอกับโปเยมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งในวันนั้นเนี่ยผมมองว่าโปเยเนี่ยอาวุธดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ด้วยรูปมวยทรงมวยเนี่ยของเพชรสยามเนี่ยมันดูแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาด้วยซ้ำนะครับมัน ดูแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา แต่โปเยเนี่ยอาวุธดีกว่าได้ซ้ำนะครับเพราะงั้นน่ะ ครั้งนี้ถ้าเทียบถึง ฤทธิเดชกับโปเยเยกับโปเยโปเยกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสแล้วเนี่ยนักชก3คนเนี่ยถือว่าฝีมือใกล้เคียงกันทุกคนเลยและเพชรสยามเนี่ยยังเคยแพ้1ใน3มาแล้วนะครับก็คือแพ้สิงห์ดำกาแฟโฟกัสคาดว่าฤทธิเดชน่าจะเบียดชนะแล้วก็คว้าเข็มขัดไปครองแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวอีกคู่หนึ่งครับ สำหรับมวยติดดาวตัวติดดาวของช่อง 7 วันอาทิตย์นะครับผมเสนอไปที่คู่ที่3ครับเป็นเพิงพระเบรกคอมแพคเจอกับทางด้านของเพชรสุหลวงรถยกซึ่งมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราได้เห็นฟอร์มมาทั้งคู่แล้วนะครับยิ่งเพชรเนี่ยนะครับ แม้ว่าไฟล์ล่าสุดเนี่ยจะพบพ่ายแพ้กับความผิดหวังโดยแพ้ให้กับเจ้านักชกญี่ปุ่นก็ตามนะครับแต่ ก็ยังถือว่าดีกว่าทางด้านของเจ้าเพิงที่ยังไม่เคยเข้าไปชกในเวทีระดับโลกมาเลยนะครับและเกมในวันที่เจอกันในครั้งแรกเนี่ยยก3ยก4นี่แหละครับเป็นตัวที่ทำให้ผมมองว่ามวยคู่นี้ น่าจะติดดาวไปที่เพชรสวนหลวงได้เพราะว่ายก3ยก4แน่นอนครับถ้าพูดถึงเรื่องวุฒิเนี่ยนะครับวุฒิของ เพชรสวนหลวงรถยกเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนนะครับแม่นยำนะครับผมต้องเรียกว่าวุฒินะครับถ้าเรียกว่า R ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอะไรสงคราม AI มันจะตรวจไปนะครับนะผมติดไปให้เพชรสวนหลวงรถยกครับสำหรับมวยคู่นี้มวยติดดาวนะครับ